สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวแก้วเก็บความเย็นกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แบรนด์ที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะมีทั้งที่คุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็มีแบรนด์ที่แบบว่าชื่อแปลกๆนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เราเลือกมาให้ดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่แบรนด์แรกเลยดีกว่าค่ะ ที่ใครๆก็รู้จักนะคะ แบรนด์ Starbucks นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแก้วของ Starbucks Reserve นะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีความสามารถในการเก็บความเย็นแล้วก็ความร้อนได้นานแค่ไหนนะคะ ตัวที่สองนะคะจะเล็กขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีดีไซน์ที่สามารถแบบจับได้ถนัดมือนะคะ ต่อมานะคะ แบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบว่ามินิมอลเลย ไม่มีโลโก้ให้เราแบบว่ารำคาญใจนะคะ แต่ว่าเขาจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้นะคือคินโตะนั่นเอง ฝาแก้วจะเป็นอย่างนี้ สามารถกรองใบชากรองกาแฟเศษกาแฟได้ โดยคินโตะนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ขอกลับไปที่ Starbucks ใหม่นะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา แปดร้อยเก้าสิบ อันนี้ขอยืมพี่ในออฟฟิศมานะคะ ซึ่งสามารถไปหาราคาได้ที่หน้าช็อปนะคะ โอเคค่ะ มาที่แบรนด์ต่อไปนะคะ แบรนด์ Fellow Carter นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของกาน้ำร้อน แล้วก็เครื่องบดกาแฟ ข้างในก็จะเป็นแบบว่าแก้วที่เป็นแบบปากจะกว้างนิดนึง เพราะว่าเขาจะให้เวลาเรายกดื่มอะสามารถแบบได้กลิ่นกาแฟได้ด้วย ราคานะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ส่วนตัวต่อมานะคะ ชื่อ Corkcicle นะคะ เป็นแบรนด์ที่ถือได้ว่าแข็งแรงทนทานนะคะ ส่วนที่ฟ้าชอบมากเลยก็คือตรงด้านท้ายของเขาจะมีแบบเป็นยางด้วย เพื่อที่จะกันลื่น และที่สำคัญไม่ทำให้โต๊ะเราเปียกด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นขวดค่ะ เป็น Corkcicle เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นขวดไม่ใช่เป็นแก้วแล้วคราวนี้อันนี้เขาบอกเลยว่าเขาเก็บความเย็นได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง แก้วอันนี้จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนแบบขวดก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกันค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นแก้วเยตินะคะ ที่ใครๆหลายๆคนก็น่าจะรู้ถึงชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ว่าเป็นแก้วเก็บความเย็นที่แบบว่ามีคุณภาพดีมาก อันนี้เขาก็จะมีกันลื่นเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นปากกว้าง เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาลองวัดการเก็บความเย็นก่อนว่าสามารถเก็บความเย็นได้นานแค่ไหนโดยที่เราจะใส่น้ำแข็งลงไป แล้วก็จับเวลานะคะประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วไหนเนี่ยจะเก็บความเย็นได้ดีที่สุดโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันว่า แต่ละแก้วสามารถเก็บความเย็นได้นานแค่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรารอประมาณสัก สาม ชั่วโมงแล้วกัน สี่ ชั่วโมงประมาณนี้ ช่วงบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละแก้วเนี่ยยังเหลือน้ำแข็งมากน้อยแค่ไหนกันค่ะ
Three hours later.
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่เราใส่น้ำแข็งลงไป คราวนี้เราจะมาเปิดดูว่าข้างในน้ำแข็งยังจะอยู่ไหม มาเริ่มที่อันแรกเลยนะคะ เป็นแก้วสตาร์บัคก็คือจับขึ้นมาก็คือไม่ได้ไม่ได้เย็นออกมาข้างนอกนะคะ น้ำแข็งยังอยู่นะคะ แต่ว่ามีเริ่มมีน้ำน้ำออกมา อ่า โอเค นี่คือแก้ว Starbucks ใบแรก ส่วนแก้ว Starbucks ใบที่สองนะคะ จับขึ้นมาก็คือเริ่มมีความเย็น คือจับแล้วรู้สึกว่าเย็นออกมาข้างนอกนิดนึงนะคะ อันนี้จะละลายเยอะกว่า ต่อมาคินโตะที่เขาบอกว่าเก็บความเย็นได้ถึง หก ชั่วโมงนะคะ อ่า ดูดี ยังดูมีความแข็งตัวอยู่ ต่อไป Fellow Carter นะคะ เก็บความเย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็มีความละลาย ละลายแล้วด้วย ต่อไปเป็น Corkcicle นะคะ อันนี้ดูดี ดูดีแต่ละลายแล้วนิดหน่อย ต่อมา Corkcicle เหมือนกันแต่ว่าเป็นขวดที่เขาบอกว่าเก็บความเย็นได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ฝามีความเย็นๆนิดนึง แต่ว่าตัวตัวขวดไม่ไม่มีความเย็น โอเค และอันสุดท้ายแก้วเยติที่เราไปขโมยมาจากในออฟฟิศของเราเองนะคะ ไม่มีความเย็นออกมานอกแก้วนะคะ ไม่ได้รู้สึกเย็นอยู่ โอเคค่ะ จากที่ดูตอนนี้นะคะ แก้วที่น่าจะเก็บความเย็นได้เยอะอยู่ ก็น่าจะเป็นคินโตะก็เยอะนะ ที่แบบไม่ค่อยละลาย แล้วก็ Fellow Carter นะคะ จากทั้งหมดที่ดูมานะคะ ก็การเก็บความเย็นเนี่ยไม่ได้คุณภาพไม่ได้หนีกันมาก ก็คือจะไล่ๆกันมา ก็มีความละลายบ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งแต่ละคนถ้าจะเลือกก็คือเลือกที่รูปรูปทรงแล้วก็ขนาดที่ตัวเองชอบเลยละกันว่าอยากชอบแบบไหนอยากได้แบบไหน เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคุณภาพในการเก็บความเย็นก็พอๆกันค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากความเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเก็บความร้อนด้วย เพราะว่าแต่ละคนบางทีอาจจะชอบดื่มกาแฟใช่ไหมคะ แล้วก็กาแฟเนี่ยสำคัญคือถ้าแบบมันยังมีความร้อนอยู่มันก็จะมีรสชาติแล้วก็กลิ่นของกาแฟเนี่ยยังคงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปเก็บความร้อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวเอาน้ำร้อนใส่แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักสามชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิกันว่ายังเก็บความร้อนได้อยู่หรือเปล่า ไปเอาน้ำร้อนกันมาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราได้น้ำร้อนมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาใส่ในแก้วดูดีกว่าว่ามันจะเก็บความร้อนได้นานแค่ไหน โดยที่เราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิของน้ำนะคะ ซึ่งน้ำที่เราต้มมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าอุณหภูมิของน้ำที่เราต้มมาเนี่ย อุณหภูมิเท่าไหร่ เราก็จุ่มไปเลย อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่แต่ละแก้วกันว่าจะเก็บความร้อนได้นานแค่ไหน โดยระยะเวลาในการรอนะคะ เราก็จะรอประมาณ สาม ชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ โดยแก้วแรกเราก็จะใส่ โอเค แล้วเดี๋ยวประมาณอีก สาม ชั่วโมงนะคะ เราจะมาวัดอุณหภูมิอีกทีว่าแต่ละแก้วเนี่ยสามารถเก็บอุณหภูมิแล้วก็น้ำที่อยู่ในแก้วเนี่ยจะอุณหภูมิเท่าไหร่ แก้วไหนจะมากจะน้อยยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Three hours later.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วในการจับเวลาที่จะเอาน้ำร้อนใส่ไปในแก้วนะคะ เราก็จะมาวัดดูแต่ละแก้วเลยนะคะ ด้วยเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมินะคะ ว่าตอนนี้ในแต่ละแก้วอ่ะน้ำที่เราใส่ไปอ่ะมันจะยังร้อนอยู่เท่าไหร่ ซึ่งเกณฑ์การวัดของเราอ่ะเราจะให้แค่ถึง ห้าสิบ องศาเนี่ยก็แสดงว่าถือว่าแก้วนั้นน่ะเก็บความร้อนได้ดีเยี่ยมค่ะ เรามาเริ่มที่แก้วแรกนะคะ ก็คือแบรนด์ Starbucks นั่นเองโอ้ยมันร้อนออกมานิดนึงนะเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราใส่น้ำลงไปเราใส่ประมาณ แปดสิบ องศาเนาะ แก้วนี้ถือว่าถึง ห้าสิบ นะคะ เห็นไหมคะว่ามันถึง ห้าสิบ องศาพอดีเลย ถือว่าถ้าเป็นกาแฟหรือว่าเป็นชาเนี่ยก็ถือว่ามันยังมันยังไม่ได้เย็นเกินไปนะคะ ยังร้อนอยู่ในระดับอุณหภูมิที่ถือว่าโอเคเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแบรนด์ Starbucks เช่นกัน แต่ว่าแก้วเนี้ยตอนที่เราใส่น้ำเย็นอ่ะ มันเย็นออกมานอกแก้วเนาะ แต่ว่าพอเราใส่เป็นน้ำร้อนอ่ะ มัน มันไม่ได้ออกมาให้เรารู้สึกเท่าน้ำเย็นอ่ะอันนี้ก็ยังมีความมีไอน้ำอุ่นๆนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะร้อนเท่าอันเมื่อกี้นะ อันนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ องศานะคะ ต่อมาที่แบรนด์คินโตะนะคะ ที่เขาเคลมไว้ว่าสามารถเก็บความร้อนได้ถึง หก ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งผ่านไป สาม ชั่วโมงเอง เรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง เราจะจุ่มลงไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็หยุดแล้วถึงประมาณที่ ห้าสิบห้า องศานะคะ ต่อมานะคะที่แบรนด์ Fellow Carter นะคะ เรามาลองจิ้มเลย ก็คือตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า องศานะคะ เหมือนจะขึ้นไปอีกนิดนึงด้วยเป็นประมาณ ห้าสิบแปด นะคะ ต่อมานะคะที่แบรนด์ Corkcicle นะคะ แบบแก้วจุ่มลงมา โอเคค่ะ ตอนนี้น่าจะหยุดแล้ว อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสาม องศานะคะ ต่อไปเป็น Corkcicle เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นแบบขวดที่ตอนแรกเขาเคลมไว้ว่าแบบสามารถเก็บความเย็นได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ส่วนความร้อนเก็บได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว เราจะลองจุ่มไปนะคะ น่าจะหยุดแล้ว อันนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก องศานะคะ ในการเก็บความร้อน ต่อไปแบรนด์สุดท้ายนะคะ แบรนด์เยตินะคะ ตอนนี้เทอร์โมมิเตอร์นะคะอยู่ที่ สี่สิบสาม แล้วก็ไม่ได้มีอาการว่าจะวิ่งไป แสดงว่าอุณหภูมิน้ำในแก้วนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบสาม องศาเท่านั้นเอง โอเคค่ะ เราลองให้ดูกันหมดแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นร้อน ไม่ว่าจะเป็นเย็น ว่าแก้วไหนเนี่ยสามารถเก็บอุณหภูมิได้เท่าไหร่นะคะ โดยที่เอ่อถ้าเป็นความเย็นน่ะ เราจะเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยต่างกันมาก แต่พอมันเป็นความร้อนเนี่ย แล้วเราวัดด้วยเทอร์โมมิเตอร์ แล้วมันก็จะเห็นเลยว่าแต่ละอันน่ะ น้ำที่อยู่ในแก้วอ่ะ กี่องศา กี่องศา ซึ่งถ้าจะให้แนะนำนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินกาแฟ กินชา กินน้ำร้อน หรือว่าน้ำอุ่นอะไรเงี้ย ถ้าอยากจะเก็บความร้อนให้ได้อยู่กับเรานานๆนะคะ ก็จะเป็นสองแบรนด์นี้เลย คิดว่าสามารถเก็บความร้อนได้ดีเยี่ยมนะคะ เป็นคินโตะกับ Fellow Carter นะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Corkcicle นะคะ ที่สามารถเก็บได้ทั้งร้อนก็ดีเย็นก็โอเค ถือว่าโอเคเลย โอเคค่ะ วันนี้เราก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ ว่าแต่ละแบรนด์สามารถเก็บความร้อนความเย็นได้มากแค่ไหนนะคะ ซึ่งครั้งหน้านะคะ เราจะมารีวิวอะไรกันให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะกับ Health Addict Review วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ